คุณหญิงแมงมุมเล่าทุกความทรมานฉีดยาระงับวันละเจ็ดสิบเข็มเจ็บปวดยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณหญิงแมงมุมเล่าทุกความทรมานฉีดยาระงับวันละเจ็ดสิบเข็มเจ็บปวดยี่สิบสี่ชั่วโมง แม้ต้องเผชิญความเจ็บปวดแต่คุณหญิงแมงมุมหรือหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนก็ยังโชคดีที่ได้เสดอลล่า พลตรีพัชรรัตตกุลสามีคอยดูแลเคียงข้างมาตลอด ซึ่งล่าสุดมดดำคชาภามีโอกาสพาเพื่อนสนิทมาเปิดใจในรายการแฉครั้งแรกหลังป่วยรักษาตัวหกปีหมดไปแล้วหลักร้อยต้องเจ็บปวด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกทั้งตามองค์ไม่เห็นแม้ผ่าตัดแต่เชื่อว่าสักวันมีปาฏิหาริย์ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมองไม่เห็นคุณหญิงแมงมุมใช่ใครจะไปคิดตอนเด็กเราก็ใช้ชีวิตกันมันมากเลยเนาะ อยู่กับพี่มดดำทุกวันกินข้าวเย็นแล้วก็เที่ยวลบหกปีแล้วที่ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล เสดอลล่ายอมรับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเองทำงานออนไลน์ไปประชุมบ้าง ต้องให้เวลาเขาเยอะมากเพราะสถานภาพเปลี่ยนไปเยอะตั้งใจอยู่กับเขาให้มาก คนชื่นชมเป็นสุดยอดผู้ชายเสดอลล่าหลายๆคนก็ทำแบบนี้แหละภรรยาสุดซึ้งจับมือสามีแน่น แมงมุมอยู่ที่ไหนพี่อยู่ที่นั่นสามปีแรกพี่นอนเตียงพับมดดำ หกปีพี่ไม่ท้อเลยเหรอไม่เราต้องไม่เหนื่อย เห็นเขาอยู่สภาพแบบนี้เราต้องลืมตัวเองหลักเท่าไหร่แล้วในการรักษาไปทั้งหมดเสดอลล่าเยอะมากๆมดดำหลักร้อยน่าจะได้เริ่มจากปีหกหนึ่งเขาเส้นเลือดตีบในสมองเป็นสโตรก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันเขาเป็น เอส แอล อี อยู่แล้วตั้งแต่อายุ สิบแปด ก่อนหน้านั้นเขาก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่แล้วปีหนึ่งห้าถึงหกครั้งอย่างมากพอปีหกหนึ่งหลังเป็นสโตรกก็ลงเหวมาเรื่อย ต้องฟอกไตทุกสองวันลุ้นหัวใจจะหยุดเต้นเมื่อไหร่เสดอลล่าเป็นภาวะซับซ้อนแมงมุมร่างกายเป็นทั้ง เอส แอล อี ทั้งเส้นเลือดอักเสบ มีประวัติเส้นเลือดสมองตีบไตวายโรคเขาเยอะหลายครั้งที่เขาไปแล้วพี่บอกไปไม่ได้ต้องเอากลับมา เสดอลล่ามันไม่เชิงอย่างนั้นเพราะในที่สุดพี่ก็ต้องให้เขาตัดสินใจเอง ว่าเขาอยากไปหรืออยากอยู่แต่เวลานั้นพี่คิดว่าสมองเขายังดีทุกอย่างเขายังดีใจเขายังสู้ ท้ายที่สุดอยู่ที่เขามดดำพี่ก็จะบอกเขาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเราต้องไม่ยอมแพ้ ถามแมงมุมก็ยังสู้ คุณแมงมุม สู้แต่ถามมีท้อไหมมีพี่มดดำบางทีมันเหนื่อยป่วยอีกแล้วเหรอต้องทำอันนี้อีกแล้ว ทำอันนั้นอีกแล้วเหนื่อยด้วยเจ็บตัวด้วย เซดอนล่าเขาจะเจ็บปวด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเขาลืมตาตื่นเขาจะเป็นโรคปวดหัวเรื้อรัง ปวดท้องเรื้อรังเป็นปีๆแล้วเขาต้องใช้ยาระงับความปวดวันหนึ่งเขาต้องฉีดยา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เข็ม เขาถึงบอกเขาทรมาน จะหลับทีต้องใช้ยา คุณแมงมุม กึ่งกึ่งยาสลบ เซดอนล่า ถ้ายาแก้ปวดเอาไม่อยู่ท้ายที่สุดต้องให้หลับจะได้ไม่ทรมานหลับอย่างมาก ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงตื่นมาปวดอีกฉีดอีกโอเวอร์โดสก็ต้องให้หลับทุกวัน คุณแมงมุม ช่วงดีๆก็มีช่วงหนึ่งเราไปอยู่สมุยก็โอเคไปอยู่เชียงใหม่ก็โอเคมีช่วงดีขึ้นก็มี รู้สึกยิ่งอยู่โรงพยาบาลยิ่งป่วย เหมือนเป็น hospital syndrome รู้ว่ามียาปวดหัวบ่อยๆไม่เป็นไร แต่พออยู่ข้างนอกทำกิจกรรมไม่ต้องไปคิดว่าเดี๋ยวเราต้องปวดหัว ปวดท้อง พี่ดอนล่าก็พยายามหาเทคโนโลยีใหม่ แว่นตาช่วยเรื่องการมองเห็น ไปหาเทคโนโลยีทั่วโลกเพื่อให้เมียมองเห็นกี่หมื่นกี่ล้าน จนบอกหยุดซื้อได้แล้ว คุณแมงมุม มองไม่เห็นอยู่ดี เซดอนล่าตาเขาเสียเพราะจอประสาทตาตายยังไม่มีเทคโนโลยีเปลี่ยนได้แล้วเป็นต้อกระจกทั้งสองตา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองข้างเป็นสีเทา ถ้าลอกต้อให้มีแสงสักนิดสำหรับเขามันมีความหมายมาก แต่ถ้าลองทำแล้วตาฝ่อได้ต้องเอาตาออกแล้วใส่ตาแก้ว มดดำ แม้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เอา เขาก็เอาลุยเลยสองข้างทำแล้วแต่ก็ไม่ได้มีข้อต่างเรื่องการมองเห็น แต่ก็กลับเป็นสีดำแล้วไม่ใช่สีเทา ก็อาจมีปาฏิหาริย์ เซดอนล่า ใช่วิวัฒนาการทางการแพทย์ไปไกลวันหนึ่งเขายังต้องกินยา ห้าสิบถึงหกสิบ เม็ดด้วย คุณแมงมุม พี่ดอนล่าเขาคิดบวกมากๆ เวลาเราท้อเขาคือพลังผลักดันรวมทั้งพ่อแม่น้องชายครอบครัว ผลักดันวันหนึ่งมันอาจดีขึ้นได้ ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม อาจจะไม่สุดเท่าเมื่อก่อน แต่เราก็มีความสุขได้หลายๆทาง ยังมีความฝันยังอยากทำหนังแนวชีวิตจริงอย่างไอหีบเหล็กหรือ แอม แอมไซนานาย ก็อยากทำ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ที่รู้ว่าเขาจะต้องไป ไม่รู้หรอกว่าไปรู้ตัวก็ตื่นมาแล้ว เครื่องปั๊มหัวใจทรมานมาก คุณหญิงแมงมุม เจ็บมากล่าสุดปั๊มไปสี่ทีหมอฉีดยานอนหลับให้ยังไม่ทันหลับเขาช็อตไปแล้ว รู้สึกตัวเด้งกระตุกเจ็บมาก เสดอลล่าอันนั้นหัวใจยังไม่หยุดเต้นหัวใจใกล้หยุดเต้นที่เห็นในหนังหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ก็เคยแล้วอันนั้นครั้งก่อนปั๊มหัวใจกับ ซี พี อาร์ เป่าปากปั๊มซี่โครงร้าวไปซี่หนึ่ง หัวใจหยุดเต้นไปสิบสองนาทีปกติสมองต้องบวมต้องตายไปแล้วโชคดีอยู่ในโรงพยาบาล หมอเตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้าหยุดแล้วเขาปั๊มเลยหยุดไปสิบสองนาทีสมองไม่เสียหายซึ่งน้อยมาก กำลังสู้กับอะไรกันอยู่คุณหญิงแมงมุมสู้เพื่อครอบครัวเพื่อพี่ดอลล่าเพื่อคุณพ่อคุณแม่ เพื่อทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แมงมุมก็ทรมานจากคนเคยเห็นเราไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิด วันหนึ่งมันมืดไปหมดเลยอะไรทำให้เสดอลล่าอยู่สู้กับคุณแมงมุมถึงตอนนี้ เสดอลล่าเราเลือกของเราแล้วว่านี่คือภรรยาสำหรับพี่การแต่งงานต้องอยู่ด้วยกัน ต้องช่วยเหลือกันเป็นเพื่อนกันไปจนตายพี่ถึงแต่งงานช้าแต่งตอนอายุห้าสิบ เพราะไม่เคยอยากแต่งมาก่อนหน้านั้นแต่งแล้วก็ตั้งใจจะทำแบบนี้ทำด้วยความสุข ด้วยความเต็มใจไม่มีใครมาบังคับคุณหญิงแมงมุมขอบคุณทุกอย่างที่พี่ดอลล่าทำแม้จะมองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ถึงความรักความใส่ใจความเข้มแข็งที่เขาให้แมงมุมถ้าไม่มีพี่ดอลล่าป่านนี้คงแย่มากไปกว่านี้แล้ว